เอาละค่ะมาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ปลายปีแบบนี้บรรยากาศเป็นใจนะคะ ก็ต้องหาที่ที่ดีๆ ท่องเที่ยวรวมถึงหาของดีๆ ไปฝากคนที่เรารักนะคะพาคุณผู้ชมมาในงานนี้ค่ะ The Mall Group ค่ะต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ด้วยงาน betrend Gift Fest สองพันยี่สิบเอ็ด ชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปเติมเต็มความฝันให้เป็นจริงในช่วงท้ายปีนะคะ เป็นการต้อนรับลมหนาวและก็เทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ในงานค่ะก็จะมีของขวัญนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งครบครันค่ะ จากแบรนด์ดังกว่า หนึ่งพัน รายการ แล้วก็ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรม Wishlist Activity นะคะ ก็จะพบกับเวิร์กช็อปสุดพิเศษในวันที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ก่อนหน้านี้จัดไปแล้ว สิบสอง กับ สิบสาม นะคะ อีกทีก็ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม ที่ betrend ชั้น สาม Paragon Department Store ก็ร่วมกิจกรรมได้ฟรีนะคะ เพียงช็อปสินค้าที่แผนก betrend ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป อย่างเช่น มีกิจกรรมวาดภาพการ์ตูน Portrait นะคะ อ่านคำทำนายไพ่แอบหลายคนชอบนะคะ หรือพลิกชีวิตด้วยลายเซ็นค่ะ จากศิลปินและอาจารย์ชื่อดัง ส่งท้ายด้วยไอเดียนะคะในการเลือกซื้อของขวัญให้คนพิเศษ หรือคนที่กำลังมองหาของขวัญ จับฉลากปีใหม่กับ Wishlist Gift Set ค่ะ ภายใต้งบประมาณ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดเป็น gift set ดีไซน์สุดสวยนะคะจากหลายหลากหลายแบรนด์ดัง ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ หก มกราคมปีหน้าที่ betrend The Mall ทุกสาขา The Mall Life Store งามวงวาน Emporium Paragon พื้นที่โปรโมชั่น Q Space นะคะ แล้วก็ Quartier Gallery ศูนย์การค้า The M Quartier ค่ะ และนี่คือข้อมูลดีๆนะคะ ที่มีมาฝากในย่อโลกเศรษฐกิจค่ะ ส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันอีกช่วงหนึ่งกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากับคุณกล้าครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอความร่วมมือกับประชาชนหลีกเลี่ยงเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยไม่จำเป็น
วันที่ทุกอย่างพังทลาย ไม่มีความ